นะคะ
คุณหมอคะพูดถึงเรื่องการตรวจภายในเนี่ยมันก็สำคัญแล้วก็หลายๆคนก็สนใจไม่อยากจะข้ามเรื่องนี้ไปเลยเนี่ยนะคะตรวจภายในสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าคุณสุภาพสตรีเนี่ยค่ะใครควรจะตรวจแล้วตรวจเมื่อไหร่ที่สำคัญต้องเตรียมพร้อมยังไงอันนี้มาเป็นชุดเลยก็แล้วกันคุณหมอคะเพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณโปรโมชั่นพิเศษหนึ่งกระปุกห้าร้อยยี่สิบบาทลดเหลือสี่ร้อยเก้าสิบบาทพิเศษซื้อตอนนี้สามกล่องลดเหลือ หนึ่งพัน บาทสั่งซื้อได้ทุกช่องทางโทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox Facebook รายการนี้
การตรวจภายในนั้นนะคะ ตรวจเมื่อมีปัญหาค่ะ
ค่ะ
นั่นคือคุณมีตกขาวผิดปกติ มีตกเลือดผิดปกติ มีกลิ่น มีสี อ่า มีช่องคลอดมีกลิ่น
อืม
ตกขาวมีสีผิดปกตินะคะ มีแผลนะคะ มีตุ่มมีโอ้โหเวลาเป็นแผลหรือเป็นตุ่มเนี่ยคำจำกัดความไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
บางคนเป็นแผลเขาบอกเป็นตุ่มนะคะ
<chuckles>
บางคนเป็นตุ่มเขาบอกเป็นแผลนะคะ หรือบางคนก็ละเอียดเยอะนะคะ จริงๆแล้วเวลาเรามีผิดปกติเราก็ต้องเวลาไปหาแพทย์ก็บอกเลยนะว่าตรงไหนนะคะ บางทีละเอียดมากเลยนะคะ
ค่ะ
เช่นคำลึกกว่าจะเจอสรุปผิดปกติพบแพทย์ค่ะ และคำว่าตรวจภายในนะคะ ในบางคนที่อายุน้อย อาจจะดูภายนอกเท่านั้นเองคือการตรวจภายในนี่ดูใส่เครื่องมือคลำนะคะ
อืม
อาจจะไม่ต้องครบทุกขั้นตอนขอดูนะคะ บางคนน้องบอกว่าเออมีก้อน โอ้โหวันก่อนบอกไอ้คุณหมอโหตกใจมากเลยลูกมีก้อน
ค่ะ
ก้อน ลูกอายุสิบสามปี
ค่ะ
มันมีก้อน โอ้โห คิดว่าเป็นเนื้อร้ายเลยล่ะหมอ พอเราตรวจดูแล้วก็ก้อนตรงไหนคุณแม่ชี้ดูที่ตรงไหนโอ้สิบสามนี่แม่เขายังอาบน้ำให้อยู่เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
อาบน้ำด้วยกันเออเขาดูแลกันดีมากบอกว่าจริงๆแล้วเป็นแคลงเล็กใหญ่แค่นั้นเอง
ค่ะ อ๋อ <chuckles> ค่ะค่ะ
แต่คุณแม่ก็เทียบของตัวเองว่ามันไม่เท่ากัน
อ๋อ
เออ ฉะนั้นสรุปว่าคำจำกัดความหรือคำพูดเนี่ยก็ต้องดูค่ะ เพราะว่าบางทีเขาบอกว่าเป็นก้อนเป็นติ่งเป็นเนื้อแต่จริงไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
ก็ปกติข้อที่หนึ่งนะคะหมอเลย ข้อที่สองเราตรวจหามะเร็งปากมดลูกนะคะ อายุยี่สิบเอ็ดปีขึ้นไปนะคะ ก็ตรวจหามะเร็งปากมดลูกอาจจะสามปีตรวจครั้งได้แต่จริงๆการตรวจภายในมันไม่ใช่ตรวจหามะเร็งอย่างเดียว
อืม
ตรวจทุกปีเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
การตรวจภายในก็จะบอกการอักเสบติดเชื้อเนื้องอกมดลูกเนื้องอกรังไข่โอ้บางทีคลำไปเจอเนื้องอกลำไส้ด้วยนะคะ และปัจจุบันก็น้องตังก็น่ากลัวเชียวนะ
ค่ะ
เรียกว่าบ้านบ้านไหนหรือเพื่อนเพื่อนเราไม่มีมะเร็งนี้แทบจะไม่มีเลย
อืม
คือเราเสียชีวิตด้วยมะเร็งโรคมะเร็งเป็นอันดับหนึ่งนะคะฉะนั้นการตรวจภายในประจำปีโดยเฉพาะอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศหญิงเนี่ยจะสามารถป้องกัน
ค่ะ
โรคมะเร็งที่ลุกลามได้นะคะก็สรุปว่าสิบเอ็ดปีตรวจทุกปีนะคะปกติไม่รอค่ะตรวจเลยนะคะโดยเฉพาะวัยที่หมดประจำเดือนแล้วประจำเดือนหายไปหนึ่งปีกลับมาเป็นอีก
ค่ะค่ะ อืม
อย่าช้านะคะพบแพทย์ประจำเดือนมามากโอ้อย่ารอนะคะพบแพทย์ค่ะนะคะปัจจุบันจริงๆแล้วสมัยโควิดเนี่ยเราจะพบว่าประเทศไทยเนี่ยพบแพทย์ง่ายสุดแล้วนะคะในบรรดาประเทศต่างๆก็นะคะและบางคนเขียนจดหมายมาถามว่าพบแพทย์เราจะบอกแพทย์ว่าอย่างไร
ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม
เออก็บอกเหมือนบอกหมอนี่แหละค่ะก็เวลาเขียนจดหมายมาถามว่าหนูตกขาวผิดปกติหนูควรจะทำไงบอกพบแพทย์ใกล้บ้านเลยค่ะแล้วหนูจะบอกแพทย์ว่ายังไงแล้วก็บอกอย่างนี้แหละค่ะบอกว่าตกขาวผิดปกตินะคะก็บอกเหมือนที่เขียนจดหมายมาถามนี่แหละค่ะนะคะ
อืม ค่ะ